กระเป๋ามักจะอยู่ด้านซ้ายของเสื้อเพราะคนส่วนใหญ่ถนัดขวา นี่เป็นเรื่องจริงหรือโม้ นี่เป็นเรื่องจริงล่ะ สินค้ามากมายทำมาเพื่อคนถนัดขวา คนถนัดซ้ายจะเข้าใจเรื่องนี้สุดๆเลย สมมุติว่าเป็นการขนส่งสาธารณะ คุณเคยสังเกตไหมว่าเครื่องสแกนที่สถานีมักจะอยู่ทางด้านขวา อุปกรณ์และเครื่องใช้ในครัวเรือนเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง กรรไกร แหนบ ที่เปิดขวด และเครื่องใช้ในครัวและเครื่องใช้ในครัวเรือนอื่นๆอีกมากมายได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ที่ถนัดขวา เช่นเดียวกับกระเป๋าเสื้อ ในขณะที่บางคนใช้มือทั้งสองข้างเท่าๆกัน และบางคนเปลี่ยนมือข้างที่ถนัดโดยขึ้นอยู่กับงาน แต่โดยรวมแล้ว คนส่วนใหญ่ถนัดขวา การศึกษาพบว่า 75-90% ของประชากรโลกถนัดขวา และอีก 10% เป็นคนถนัดซ้าย ซึ่งหมายความว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีกระเป๋าข้างซ้ายสะดวกกว่าด้านขวา ลองดูตัวคุณเองสิ ข้อศอกของคุณจะพับเมื่อคุณพยายามล้วงกระเป๋าทางด้านขวา แต่ทางด้านซ้าย ข้อศอกของคุณเป็นรูปทรงโค้งซึ่งทำให้ง่ายต่อการใส่สิ่งของในกระเป๋าและเอาออกมา การกินโปรตีนมากขึ้นจะทำให้มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้น คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักเพาะกาย เรื่องโม้ หรือเรื่องจริง นี่คือเรื่องโม้ เป็นความจริงที่การกินโปรตีนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้น ก็นะ โปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกายของคุณนี่ แต่การกินมากเกินความจำเป็นก็ไม่จำเป็นเลย ทุกคนควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว คุณคิดว่านี่เป็นเรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง นี่คือเรื่องโม้ เพราะงั้นอย่าโทษตัวเองที่ดื่มน้ำน้อยกว่าที่แนะนำ 8 แก้วไม่ใช่ตัวเลขพิเศษ ความต้องการน้ำนั้นแตกต่างไปในแต่ละบุคคล ปริมาณน้ำที่คุณควรดื่มทุกวันขึ้นอยู่กับกิจกรรมและระดับการออกกำลังกายของคุณ อุณหภูมิของสถานที่ที่คุณอยู่อาศัยมีผลกับตัวเลขนี้ด้วย ถ้าคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ร้อน คุณจะมีเหงื่อออกมากขึ้น และต้องดื่มน้ำมากขึ้น ซุป กาแฟ ชา ผลไม้ และสิ่งอื่นๆที่คุณกินทุกวันก็มีน้ำเช่นกัน แครอทมีน้ำตาลสูง เพราะงั้นคุณควรหลีกเลี่ยงการกินมัน ถ้าเป็นเรื่องจริง เราควรเตือนกระต่าย เดาได้ไหม ข้อเท็จจริงหรือเรื่องโม้ มันเป็นเรื่องโม้ แครอทมีน้ำประมาณ 85% แครอทปรุงสุกครึ่งกิโลกรัมมีน้ำตาล 3 ช้อนชาเท่านั้น เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำตาลในของหวานถือว่ามีน้อยมาก นอกจากนี้ แครอทยังมีไฟโตเคมีคอลสูง และการกินแครอทช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ คนยุคกลางเชื่อเรื่องโลกแบน นี่เป็นเรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง เห็นได้ชัดว่าโลกแบนเป็นแค่เรื่องโม้ แต่ประวัติศาสตร์ก็สร้างขึ้นจากเรื่องโม้นี้เช่นกัน คุณพูดในสมัยนั้นไม่ได้ เพราะโลกทั้งโลกไม่คิดว่าโลกเป็นทรงกลม แม้แต่สิ่งที่มองเห็นได้ทุกวันก็พิสูจน์เรื่องนั้น ตัวอย่างเช่น คนในยุคกลางเห็นแสงพลบค่ำระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและตกก่อตัวเป็นแนวโค้งเหนือขอบฟ้า ไวกิ้งสวมหมวกมีเขา มันเป็นเรื่องโม้หรือความจริง ภาพลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของนักรบไวกิ้งนั้นจะดูสมบูรณ์ได้ด้วยหมวกที่มีเขา แต่ในความเป็นจริงก็ไม่มีเขาหรอกนะ ไม่มีหลักฐานว่าหมวกไวกิ้งมีเขา น้ำผลไม้ดีท็อกทำความสะอาดร่างกายของคุณ มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโม้ มันเป็นเรื่องโม้ การล้างพิษไม่ได้ทำงานแบบนั้น อวัยวะภายในของคุณมีหน้าที่ในกระบวนการชำระล้าง ม้าม ตับ ไต โดยเฉพาะตับ ร่างกายของคุณอยู่ในสภาพธรรมชาติของการทำความสะอาดตัวเองอยู่เสมอ คนไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำผลไม้เพื่อล้างพิษ ถั่วเป็นอาหารขยะ คิดว่าไง เรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง ใช่แล้วล่ะ เรื่องโม้อีกแล้ว ถั่วเต็มไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ดีต่อหัวใจและอวัยวะอื่นๆ คนอเมริกันโดยเฉลี่ยทิ้งสิ่งทอประมาณ 38 กิโลกรัมต่อปี นี่เป็นข้อเท็จจริงหรือเรื่องโม้ จริง ลองนึกภาพขยะทั้งหมดนั้นสิ เมื่อมีคนโยนเสื้อผ้าทิ้ง พวกมันจะไม่ได้หายไปเอง ของเหล่านี้มักจะไปลงเอยที่หลุมฝังกลบเป็นปลายทางสุดท้าย การบริจาคเสื้อผ้าและการขายในร้านค้ามือสองเป็นทางเลือกที่ดีกว่ามาก ตอนนี้คุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับทริคการซักผ้าช่วยชีวิต ที่ว่ากันว่าทำให้เสื้อผ้าของคุณสะอาดเป็นพิเศษและดูดีเหมือนวันแรก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเคล็ดลับการซักรีดเหล่านี้เป็นเรื่องโม้ จริงๆผมมี3ตัวเลือกรอคุณอยู่ ควรติดกระดุมเสื้อเชิ้ตเมื่อนำไปซัก มันเป็นความจริงหรือเปล่า นี่คือเรื่องโม้ คุณควรรูดซิปไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ซิปไปเกี่ยวกับเสื้อผ้าตัวอื่นแต่การติดกระดุมเสื้อจะขยายช่องกระดุมและรังดุมได้ และในระยะยาวกระดุมต่างๆจะเริ่มหลุดออกจากตำแหน่ง การซักผ้าด้วยน้ำร้อนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการทำความสะอาด นี่เป็นเรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง นั่นก็เป็นเรื่องโม้เกี่ยวกับการซักรีดอีกเรื่อง ถ้าคุณต้องการกำจัดเชื้อโรคของเสื้อผ้า น้ำร้อนเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับสิ่งนี้ ทุกวันนี้ผงซักฟอกหลายชนิดทำความสะอาดเสื้อผ้าได้ทั้งในน้ำเย็นและน้ำอุ่น คุณควรขจัดคราบออกจากด้านหน้าของผ้า จริงไหม คนส่วนใหญ่ใช้น้ำและสบู่กับรอยเปื้อน โดยเริ่มจากด้านหน้าของผ้า แต่นั่นไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเลย วิธีที่ดีกว่ามากคือเริ่มจากด้านหลัง คราบจะลึกขึ้นได้ถ้าคุณพยายามขัดมันจากด้านหน้า พยายามทำให้คราบเคลื่อนขึ้นไปที่ผิวแทนที่จะดันมันเข้าไปข้างใน การฟังเพลงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเรียนรู้ภาษา มันเป็นเรื่องโม้หรือความจริง มันคือความจริง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า การฟังเพลงและฮัมเพลงไปช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาได้ คนส่วนใหญ่ดิ้นรนเพื่อเรียนรู้ไวยากรณ์ในชีวิตประจำวันของเรา เราไม่ได้ทำตามกฎไวยากรณ์เสมอไป เพลงช่วยให้คุณจำสำนวนที่ไม่เป็นทางการได้ นักวิทยาศาสตร์ยังได้ข้อสรุปว่าดนตรีช่วยให้คุณจำคำศัพท์ใหม่และจำคำศัพท์ได้มากขึ้น ขอยกตัวอย่างนะ จากปีแรกคุณไปโรงเรียน ใช่ เพลงตัวอักษรไง คุณเป็นคนนอนตื่นเช้าหรือคนนอนดึก ไม่ว่าจะแบบไหน คุณก็อาจจะอยากรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงและเรื่องโม้เหล่านี้เกี่ยวกับการนอนหลับ คนที่อดนอนนานที่สุดคือ 11 วัน คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือเป็นตำนานเมือง นี่คือความจริง แรนดี้ การ์ดเนอร์ทำลายสถิติไม่ได้นอนนานที่สุด มันเป็นการทดลองโดยดร.วิลเลียม ซีเดน นักวิจัยด้านการนอนหลับของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แพทย์บันทึกและติดตามกิจกรรมการนอนหลับของแรนดี้ การ์ดเนอร์ การ์ดเนอร์ตื่นอยู่ได้ 11 วัน 25 นาที ในที่สุด ร่างกายของคุณก็เคยชินกับการนอนน้อยลง เรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง มันเป็นเรื่องโม้ มีการศึกษามากมายที่พิสูจน์ว่าร่างกายของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองของคุณ ไม่ได้คุ้นเคยกับการนอนน้อยลงเลย คุณเคยสังเกตไหมว่าหลังจากนอนหลับไม่เพียงพอ 2-3 คืน คุณจะเริ่มรู้สึกมึนงงมากขึ้นในตอนกลางวัน นั่นคือร่างกายของคุณพยายามปรับตัวให้พักผ่อนไม่เพียงพอ การอดนอนในระยะยาวส่งผลต่อการทำงาน สมาธิ และการตัดสินใจในเวลากลางวันของคุณ ผู้ใหญ่หลายคนต้องการเวลานอนไม่เกิน 5 ชั่วโมง เป็นเรื่องจริงหรอ อันนี้ง่าย มันเป็นเรื่องโม้ ผู้เชี่ยวชาญจากมูลนิธิการนอนหลับแห่งชาติ แนะนำให้ผู้ใหญ่โดยเฉลี่ยนอน 7-9 ชั่วโมงต่อคืน บางคนมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมทำให้พวกเขาตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นแม้ว่าจะนอนหลับไปได้ไม่นาน แต่คนเหล่านี้ถือเป็นข้อยกเว้น 1 ใน 4 ล้านคนเลยล่ะ ความสามารถในการหลับได้ทุกที่และทุกเวลาหมายความว่าคุณเป็นผู้นอนหลับที่ดี คุณว่าไงล่ะ เรื่องโม้หรือข้อเท็จจริง มันเป็นเรื่องโม้อีกแล้วล่ะ ผู้นอนหลับที่ดีคือคนที่มีเวลานอนหลับที่เหมาะสมและมีตารางการนอนที่สม่ำเสมอ แมวใช้เวลา 2 ใน 3 ของชีวิตนอนหลับ คุณเชื่ออย่างนั้นหรอ นี่อาจจะไม่น่าแปลกใจเลย มันคือความจริง คุณเดาข้อเท็จจริงและเรื่องโม้ที่ถูกต้องกี่ข้อกันนะ?